สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆของวันที่ 25 หรือ 26 วันนี้ <laughs> 26 นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เมื่อวานนี้พี่ชายได้มาไถนะคะ เพื่อ ตรงนี้จะเป็นที่แป๋ว เก็บเกี่ยวมันเสร็จนะ ก็จะไถไว้เพื่อจะ ปลูกอ้อยนะคะ ถัดไปนี้ก็คือคล้ายๆกับว่ามันเป็นที่นาเก่า เนาะ แล้วมันรุ่มเนาะแล้วทีนี้แป๋วไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเดิมอ่ะ มันเป็นคล้ายๆกับว่าเช่าที่เขาทำอะไรประมาณนี้ แป๋วไม่รู้ว่าเขาได้หยอดข้าวไว้ ข้าวก็เลยแบบว่าก็มีเพราะว่ามันเป็นที่นาเก่าแล้วทีนี้ เพราะว่าแป๋วเอาช่วงต่อว่าง่ายงั้นเถอะ ไปเอาช่วงต่อแล้วทีนี้แป๋วไม่รู้ว่า เพราะว่ามันก็มีอะไรฉุกละหุกหลายๆอย่างรวมกันเลยแป๋วก็นึกว่ามันเป็นต้นข้าวที่แบบว่ามันเกิดเองอะว่าง่าย ดูสิคะล้มระเนระนาดเลยแล้วทีนี้แป๋วปอก็เห็นต้นอ้อยด้วยก็นึกว่าเขาปลูกอ้อยแล้วทีนี้แป๋วไม่รู้ว่าเขาหยอดข้าวไว้นี่ ข้าวก็เริ่มที่จะ ก็เยอะอยู่สงสัยคงต้องได้ เก็บเกี่ยวเอาได้เท่าไหร่ก็จะเอาเท่านั้นน่ะประมาณนี้เพราะว่า คนขายคนเจ้าของจริงๆอ่ะเขาไม่รู้แล้วทีนี้คนที่เช่าอยู่อ่ะเรียกแล้วแป๋วมาเอาช่วงต่อเขาอ่ะ เขาก็ไม่ขนาดแบบคล้ายๆแบบว่าไม่พอใจ เนาะก็เลยแบบว่าก็เลยไม่บอกอะไรเลยว่ายังไงประมาณนี้ นี่เห็นไหมข้าวออกรวงแล้ว แต่ก็งามงามแล้วก็อ้อยมีอ้อยแจมด้วยแล้วทีนี้ตรง เทยเลยไปก็จะเป็นป่าอ้อยนิดนึงนะแล้วทีนี้แดนที่ติดกันก็คือต้นสัก แถวต้นสักนะคะก็คือนี่ก็คือสุดที่เนาะ ประมาณนั้น ดูนะข้าวก็รวงใหญ่อยู่นะ พูดถึงเนาะแล้วทีนี้ ตรงนี้มันจะเป็นน้ำซึมเพราะว่า อะไรเพราะว่า ตรงที่ป่าอ้อยตออ่ะ มันน้ำจากหมู่บ้านไหลผ่านมาแล้วทีนี้ข้างบนนะเขาก็ไหลเข้ามาไหลมา มันก็เลยผ่านจากร่องอ้อยมาก็เลยมาลงตรงนี้ แล้วก็เพราะว่าน้ำมันก็จะไหลไปเรื่อยๆตรง ไหลไปจนถึงฝั่งตรงนู้นอ่ะไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็ น้ำมันก็ลงมาจากที่สูงลงมาที่ต่ำเอาไว้ง่ายงั้นเถอะ แล้วทีนี้ มันก็จะ วิดีโอก็จะไม่เท่าไหร่นะคะนี่เอาก็คือนี่หลังบ้านนะคะก็คิดภาพออกเนาะจากที่ มันที่แป๋วปลูกใหม่แล้วก็มาหนองน้ำสระน้ำ หนองปลาแล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มาเป็นป่าข้าว ป่าข้าวเสร็จโอ้โหรกมากเลย เพราะว่าตอนที่ไปพ่อใหญ่ไปอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ รกมากแล้วมันทำอะไรไม่ได้เลยแป๋วก็ต้องจ้างคนงานมาฉีดยาฆ่าหญ้า แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาหยอดอ้อยไว้หยอดข้าวไว้ข้าวก็เป็นรวงสวยอยู่นะคงจะต้องได้เก็บเกี่ยวเอาเสียดายแต่ได้เท่าไหร่ก็ช่างขอให้ได้เนาะ เพราะว่า <laughs> ดูสิคะ ข้าวกำลังแต่ล้มแล้วเลยนะแล้วก็คงต้องเกี่ยวข้าวลุยน้ำอ่ะว่าง่ายงั้นเถอะ ไม่รู้จะได้เท่าไหร่เนาะก็แต่ก็ ดีกว่าไม่ได้ถ้าเกิด นี่เห็นไหม รวงใหญ่ด้วยนะถ้าเกิดแป๋วรู้นะ แป๋วก็จะมาฉีดยาฆ่าหญ้านะจ้างคนงานมาฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วก็จะ เอาหญ้านิดนึงอะไรประมาณนี้แต่ก็น้ำซึมอ่ะเนี่ยเห็นไหมล้มระเนระนาดเลย รวงข้าวก็สวยใหญ่อยู่นะ ตรงนี้ยิ่งสวยค่ะ มาดู เดี๋ยวนะตรงนี้ข้าวยิ่งรวงสวยนะตั้งด้วยนี่เห็นไหม รวงสวยรวงใหญ่แต่ข้างในอ่ะไม่รู้นะ <laughs> ดู ประมาณนี้นะคะ โอเค อะไรลูก อะไรเพนนี่ ฮะ อย่าบอกว่าเจองูนะลูก มาเร็วๆไปทางไหนดีวะ <laughs> เผื่อเป็นงู ยังไม่ได้ถือค้อนอยู่ เพนนี่ ไอ้ที่ไม่เอาเด็กๆมาด้วยอ่ะ มาเพนนี่มาลูกมา น้ำซึมอยู่นะคะน้ำหึมเขาเรียกว่าน้ำหึมภาษาอีสานน้ำซึมน้ำหึม ออกมาจากสระด้วย อ่ะ เดินมาเจอน้ำซึมน้ำหึม จะไปทางไหนนะเนี่ย เห็นไหม อันนี้คือเพราะว่า มันเป็นมันใช่ไหมคะแล้วทีนี้เจ้าของเดิมเขาอ่ะเขาปลูกมันไว้ แล้วทีนี้น้ำมันก็นี่แหละประมาณนี้ ก็เลยมันก็เลยเน่าก็เลยไม่ได้ผลผลิตแป๋วก็เลย ไม่ปลูกมันละตรงนี้ เปลี่ยนมาปลูกอ้อยแทนเพราะว่าถ้าอ้อยอ่ะเขาเกิดแล้วแล้วทีนี้น้ำเข้ามาเขาก็ไม่เป็นไรเขาชอบ นี่ เห็นไหม ก็เลยคล้ายๆกับว่าไม่ปลูกมันเพราะมันไม่ได้ผลผลิต มันก็ต้องเก็บเกี่ยวก่อนที่ฝนจะมาแล้วทีนี้มันเป็นแบบถ้าเกิดปลูกตอนนี้น้ำก็ยังซึมอยู่ปลูกไม่ได้ จนกว่ามันจะแห้งจริงๆแล้วทีนี้ ถ้าปลูกอ้อย ก็ปลูกอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ปลูกได้แล้ว ปลูกได้แล้ว แล้วทีนี้ถ้าเกิดฝนมาใช่ปะ มันก็โอเค ดินสวยนะดินสวยมาก มันก็โอเคอะค่ะ ก็เลยจะปลูกอ้อย เพราะว่าอ้อยพันธุ์เราก็มีนี่อ้อยตุลา ตรงข้ามเลย ก็จะตัดตรงนี้ ปลูกนะ แล้วทีนี้ <laughs> ตรงนี้แป๋วยังไม่กล้าเดินไปเพราะมันยังรกอยู่ เนี่ยตรงต้นมะพร้าวเนี่ยก็จะเป็น สระน้ำอีก บ่อน้ำอีกบ่อนึงแต่ก็ไม่ใหญ่ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ตรงนี้นะตรงมะพร้าวนี่นะแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นป่าอ้อยนะคะมุมนู้นนะก็จะเป็นป่าอ้อยเหมือนกัน ก็ได้ฉีดยาคุมไว้อยู่ ชาวสวนน่ะ มันคล้ายๆกับว่า มันไม่ได้อยู่เฉยๆหรอก <laughs> ตรงนู้นทำแล้วก็เสร็จแล้วยังไม่เสร็จบางทีก็ตรงนี้ก็จะได้ทำแล้วนู่นนี่นั่นประมาณนี้ เดี๋ยวนะ ทำไม อ๋อ แกก็เหยียบให้อยู่เพราะว่าตรงนี้จะเป็นถนนนะ ใครที่รู้ตรงนี้จะเป็นถนนนะคะถนนลงมานี่เลย ถนนก็คือไปถึงนู่นเลย เก็บเอาไว้ ขับรถลงมานี่แหละค่ะอ้อยก็จะเป็น เนี่ยขนาดฉีดหญ้าคุมนะคะ หญ้าแรงมากเพราะว่าตอนช่วงที่พ่อใหญ่ก่อนที่พ่อใหญ่จะไปอ่ะฝนตกทุกวันเลยฝนดีมากๆเลยแล้วทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ ตอนนี้พ่อใหญ่ไปเสร็จแล้วแป๋วก็หาคนงานเพื่อจะมาฉีดยาฆ่า ดีนะนี่ได้แล้วก็เขาก็ทำได้ดีมากๆนี่ ฉีดยาฆ่าอ้อยก็เลยแบบ แล้วก็เสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยเลย ส่วนมาก ก็จ้างนั่นแหละค่ะเพราะว่าแป๋วคงฉีดไม่ไหวที่แรกว่าจะลุยเลยเนี่ย มันไม่ไหวจริงๆ <laughs> ลุยไม่ได้จริงๆไม่ไหวจริงๆตรงขอบสระตรงนี้ก็รกมากเขาก็มาจัดการก็ให้คนงานจัดการให้หมดทุกอย่าง ตรงนี้เห็นไหมคะน้ำนี่ ซึมเลยเห็นไหมน้ำขังน้ำซึมแต่อ้อยก็ชอบประมาณนี้ก็เลยแบบโอเคเลย ตรงนี้รกมากจนไม่กล้าเดินเข้ามาเลยอ่ะ กลัวงู เพราะว่าถ้าเกิดรกๆก็กลัวเนาะเรื่องของเรื่อง นี่ก็ จากตรงนั้นมา ดูดิอันนี้ คนเช่าเก่านะคะเขาเก็บไว้เพื่อจะเผาถ่าน เน่าหมดละ เละหมดละ นี่กองเผาถ่านเก่าเขา เขาก็รื้อออก นี่แป๋วก็ให้พี่ชายเกตตรงนี้เพื่อจะไม่ให้มันสูงเกิน นี่คืออ้อยตุลานะคะดู รกมากเมื่อก่อนนี่น้ำซึม เห็นไหมคะ แต่อ้อยก็โอเคอ้อยชอบ ถ้าเกิดเราดูแลได้นะเราก็ได้ถึงไม่ได้ปลูกใหม่ปีนี้ตัดออกแล้วก็ ไถพรวนแล้วก็ใส่ปุ๋ยเลยก็ได้อีก2ตอนะ อันนี้ตอที่3แล้วนะคะเนี่ยตอที่3ละ แต่ตัดอันนี้เสร็จแล้วก็คงไม่ทำไม่ จะเอาออกแล้วก็ปลูกใหม่ประมาณนี้ นี่นะคะ โอเค มาถึงป่ามันที่แป๋วเพิ่งปลูกไปวันที่20หรือว่าวันที่18ก็เริ่มที่จะ งามแล้วก็หญ้ากำลังก็จะเริ่มงามเหมือนกัน <laughs> นี่เห็นไหม ก็ขึ้นมาอยู่เดี๋ยวแป๋วก็ต้องจัดการมา เริ่มงามละโอ้ เห็นผลผลิตแล้วก็ดีใจค่ะดีใจ ชาวสวนก็แค่นี้แหละพอได้เห็นผลผลิตแล้วก็อู้ ชื่นใจชื่นใจ นี่ แต่ก็ต้องออกมาเพื่อจะมาจัดการหญ้าเริ่มแบบว่าจะขึ้นละ จะไม่ให้มันรกเลย เพราะว่ามันก็อยู่ติดบ้านแค่นี้เอง ทำเอาเลย นี่หญ้าก็เริ่มขึ้น อันนี้คือ แป๋วก็เอา พันธุ์ใหม่มาเสียบแซมเพราะว่ากลัวเขาไม่รอดก็เลยรดน้ำนิดนึง ข้าวโพดก็ยังไม่ขึ้นรดน้ำทุกวัน นี่แถคลองนี้คลองสุดท้ายจะเป็นข้าวโพด กับมันด้วย ใส่แจมกันไป ตรงนี้ก็จะเป็นตรงที่แป๋วปลูกถั่วไว้กับข้าวโพดนะคะก็รดน้ำเหมือนกันรดตอนเย็นค่ะรดตอนเย็น ตอนนี้มาออกมาเพื่อจะ มาถ่ายทำวิดีโอให้ดู ตอนเช้านี่ แป๋วก็ปลูกถั่วดินไว้แล้วก็ ข้าวโพดไว้เพราะว่าถั่วดิน สั่งมาไม่พอ ก็ต้องได้ปลูกข้าวโพดแจม แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามันก็อยู่ติดถนนแล้วก็ สระน้ำก็อยู่ตรงนี้เองก็เลยโอเคค่ะ ไอ้สมุน3ตัวก็อยากออกมาซะเหลือเกินไม่ให้ออกมาเพราะว่า ออกมาแล้วก็เล่นไล่กันแล้วก็ มันล้มระเนระนาด ก็เลยต้องให้มันโตขึ้นอีกนิดก่อน ถึงจะให้ออกมาได้ มีแต่เจ้าเพนนี่ออกมา เป็น อารักขา โอเคค่ะ นี่ บรรยากาศ ยามเช้าๆก็ตื่นขึ้นมากาแฟจิบกาแฟเสร็จก็ออกมาเลยเพื่อ จะมาถ่ายทำวิดีโอแล้วก็มาแซมต้นมันด้วย โอเคค่ะ อัปเดตเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ